สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กับช่องไปกับเพื่อนนะครับ ที่เราจะมาเที่ยวดอยลังกาน้อยนะครับ วันนี้เอิร์ธไม่มานะครับ เรา เลยต้องมา คนเดียว เอิร์ธทิ้งเราไปเที่ยวครับ เราเลยต้องมา ลำบากลำบน ไปนะครับ
สามจุดห้าโลนี่ขี้จุหน่อยนะครับ
ลังกาสามจุดห้าโล
ลูกศรป้ายมาบอกเลี้ยวขวานะครับ
ครับ
เราจะแบบไปตรงเนาะจะเจอสามแยกแน่นอนนะครับ ไอ้จุดเนี้ยจะหลงครับ
ลังกาดอยลังกา
สายขึ้นเลยครับเป็นห้อมเตียวครับห้อมเตียวเส้นเดียวนะ
เพิ่งเจอเส้นเดียว
ขึ้นอย่างเดียวละกองขึ้นก็
ขึ้น
จากนั้นนะครับ ขึ้นตัวเส้นแบบมีหลงละยาวเลยครับ
ยาวเลย โอเคครับ หลังจากที่เราคุยกับ เจ้าของร้านกาแฟนะครับพี่เขาก็วาดแผนที่มาให้นะครับเป็น ทางขึ้นนะครับที่เราเดินมาสักพักนะครับเราก็ เจอตามที่รูปแรกที่พี่เขาบอกนะครับก็คือ ตรงเข้าไปทางนี้ น่าจะเป็น ไร่กาแฟนะครับ ของชาวบ้านนี่นะครับ เป็น ไร่กาแฟ ของชาวบ้าน จากที่เราเดินมาสักพักนะ เราก็เจอแล้วครับ ป้ายดอยลังกา เลี้ยวขวานะครับห้ามเลี้ยวซ้ายนะครับ ถ้าเลี้ยว ถ้าเลี้ยวซ้ายหลง เดินไปกันต่อครับลุยครับทุกคน นี่น่าจะเป็น แผงเก็บน้ำหมู่บ้าน ที่พี่เขาบอกในแผนที่นะครับ น่าจะเป็นอันนี้ ตรงนี้ เราไปกันต่อครับ เดินมาแป๊บเดียวนะครับ เราก็ เจอ น่าจะเป็นตรงนี้ครับตรง ต้นไม้ กับหิน ที่พี่เขาบอกนะครับ ก็คือ ถึงตรงนี้เราจะเลี้ยวขวา ไปครับ หนึ่งไปอะไรไม่รู้ เราน่าจะมาถึงทางขึ้นนะ ทางขึ้น ไปครับขึ้นขึ้นไปข้างบน บนนี้ ตามริบบิ้นสีส้มนี้ขึ้นไปนะครับ เราไปลุยเลย อยากกลับบ้าน โอ้ เออดอกไม้ดอกไม้ เราเจอป้าย เขต อุทยานแห่งชาตินะครับ โอ้ยุงเยอะ ลุยต่อ เสียงดังนะเขาบอกว่าแถวนี้มีตัวต่อครับ เราต้องหายใจ โอ้ลื่นเหี้ย ยาน ไปกันต่อครับ หลังจาก ที่เราขึ้นทางชันมานะครับ เราก็จะ มาเจอ ทางที่ไม่ค่อยชันละ น่าจะประมาณ เชีย
เกือบถึงแล้ว อะไร ไม่ โอ้ ไม่
ไหวไหม ลุยกันต่อเราเจอน้องครับ ที่มาเดิน ขนาดเดินก่อนนะครับยัง เขาแทบจะตามทัน แม่เจ้า ตอนนี้เรามาถึง ยอดดอยแล้วครับ ยอดดอย ดอย ยอดดอย อยากอยากกลับบ้าน เราอยู่ บน ยอดดอยนะเดินมาประมาณชั่วโมงกว่าพักทั้งทาง นู่นนะครับคือหมู่บ้านที่เราตั้งต้นนะครับ ไปต่อหรือพอแค่นี้ อีกไกลก็จะถึง จะกลับแล้วครับ ไม่ไหวแล้ว ริบบิ้นสีส้มนะครับ โอ้ โอ้ แล้วเราไปกันต่อไปต่อหรือพอแค่นี้ เราควรหยุดแล้วหรือเปล่าใช่แล้วครับปลายทางไม่ใช่สิ่งสำคัญนะ แต่การเดินทางนะที่เหนื่อย เราเดี๋ยวเราขึ้นมา นู่นนะครับ เราเจอแล้วครับ ดอยตรงนู้นนะครับ เห็นยอดธงตรงนู้นไหมครับเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับ นู่นนะครับนู่นครับเจดีย์ อยู่ตรงนู้นนะครับเขาเรียกว่าดอยลังกาน้อยนะครับ ใช่แล้วครับ ถือว่าเราถึงแล้วครับกลับตรงนี้แหละครับ เจอกันครับ จบคลิป ที่เราให้เราถึง ยอดดอยนี้ ไอแบรนด์ไหนสนใจเข้าได้นะครับ ยาดมครับ ด้วยอืมน่ารักจังเลยมาด้วย อืมกลับดีกว่าเนาะกลับดีกว่าเนาะไม่ไปแล้วเนาะ หมาดอยนะครับ ทุกคนอยู่กลางดอย แล้วเจอต้นไม้ต้นนี้นะครับ สัญญาณ มันเป็นสัญญาณที่บอกว่าเราควรกลับครับ เพราะทางข้างหน้า ใจเชี่ยกว่านี้ อยากกลับบ้านโว้ยอยากตะโกนดังๆนะครับแต่กลัวรบกวนคนอื่นคนเดินมันเยอะครับ โว้ย เสียงป่าไม้ มือใหม่นะครับ ลังกาน้อยไม่เหมาะ กับ พวกคุณนะครับ แล้วก็ไม่เหมาะกับผมด้วย หนีไปครับทุกคน อย่ามาครับ หนีไป ว้า ธรรมชาติเยอะแยะไปหมดเลย ไม่คุ้มครับหนี กลับบ้าน เห็นสีแดงไหมครับ นี่นะครับ มันแปลว่า เลดไลน์นะครับเราควรถึงตรงนี้แล้วครับคือสุดแล้ว เราไม่ควร ไปต่อ กลับ แบบ ตายได้เลยทุกคน ตายแบบ ตายได้จริงๆคุณสามารถตายได้ ถ้าคุณมา บนนี้ ฉะนั้น แนะนำครับ มันเหนื่อยมาก อย่ามาอย่ามากลับกลับกลับ หมอนก็แน่นอนเลยนะ นี่ครับทุกคน ว้าว บนนั้นนะครับ บนนั้นนะครับ กลับครับ กลับ ว้า ทุกคนเห็นนั่นไหมครับมือผมสั่นนะครับขอโทษด้วยนะครับไม่ไหวแล้วครับกลับบ้านนะ คน นิดเดียว นิดเดียว นิดเดียวจะนิดเดียวจะท้อแล้วครับ ความเป็นจริงเนี่ย การท้อเนี่ยเป็นเรื่องปกติ ของมนุษย์เรานะครับ เพราะฉะนั้น กลับครับ กลับ หันหลังตอนนี้ยังทันนะทุกคนจริงๆนะ ถือเส้นชัยอยู่ข้างหน้าแต่เราหันหลังได้ไหม นี่ ทางแม่งดิ โอ้โหมือสั่นมือสั่น โอ้ ความสูงนะครับอย่ามาครับมัน มันเสียวมาก โอ้ มันมีมันมีคนอยู่ข้างหน้านู่น God damn โอ้ โอ้ ฮ่า ฮ่า โอ้ยไกล มันมันมันไม่ไกลครับทุกคนมันมันมันชันมันชันแบบสุดขั้วที่เขาบอกว่าทางก่อนขึ้นสุดท้ายนี่แหละที่ชันสุด เราก็ต้อง พยายามต่อไปครับกลับครับกลับ แต่วิวสวยจริงๆแต่กลับครับกลับบ้านอันตราย น้องลื่นนะทุกคนควร เราก็จะไปต่อหรือพอแค่นี้ดีครับทุกคน มัน แต่จุดหมายเราอยู่ข้างหน้านะครับ แต่ทางมันค่อนข้างแบบสุดขั้วครับทุกคน น้องเอิร์ธน่าจะมา อยากให้น้องเอิร์ธมาเผชิญมากเลย ยิ่งไงคนกลัวความสูงด้วย ว้าว มันจะเป็นยังไงกันนะ แต่ไม่เป็นไรครับ รอบนี้เรามาคนเดียว ไปต่อครับ คนเราทำไมต้องมาลำบาก โอ้โอ้ขาไปจะคิวเชี่ย Finally ในที่สุด ในที่สุด ถึงแล้วครับ ถึงแล้ว โอ้โอ้ถึงแล้ว โอ้เรามาจากหลังเขาลูกนู้นเลยนะครับแต่เราถึงแล้วครับ ทุกคน ว้าว กลับครับคือทางที่เราขึ้นมาครับทุกคนนู่นนะนู่นเห็นไหมครับข้างบนนู้นอย่ามาครับอย่ามาทุกคนกลับกลับทุกคนเห็นไหมนู่นนะครับ คือกลุ่มน้องๆที่เราเจอตอนแรกนะครับ ไปนู่นแล้วไปไหนก็ไม่รู้ แต่เราถึงแค่นี้แหละครับ เราจะไม่อยู่เลยจะกลับแล้วคนดูวิว ว้าว เริ่มร้อนครับแดดมาแล้วโอ้ฝุ่นค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ไม่ไม่ค่อยเห็นภูเขาตรงนู้นเลย การเดินทางของเราก็จบการเท่านี้ครับ จะไม่มีการถ่ายตอนกลับแล้วนะครับ เพราะว่าขี้เกียจครับ เจอกันนะทุกคน ฝันดีราตรีสวัสดิ์ จุ๊บจุ๊บ